สบายดีพี่น้อง สบายดี FC พี่ป้าน้าอาที่ฮักแพง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง บ่เฮ้ย เจ้าได้หยังมาสู่ย่าเจ้ากิน ได้แนวแซ่บอยู่บ่
บ่ได้เฮ้ย มีแต่มากินนำย่าเฮ้ย
ให้ย่าหาสู่กิน
สบายดีพี่น้อง มาแล้วก็ให้ย่าหาสู่กิน หาไว้ถ่าย
โอ้โธ่ สำบายแท้วะ ย่าบ้านเอ้ย
บ่ได้อันแนวแซ่บมาสู่ย่ากินซ้ำ
ลูกสะใภ้บ้านนี่คือสำบายแท้ แกงปลาบ่
แม่น
ให้น้องมินเข้าครัวแกงปลาพี่น้องเอ้ย ย่าหามาสู่กิน
บ่เคยได้แนวแซ่บมาสู่ย่ากิน
แกงปลาหยังเนี่ยนะ คือน้ำลายแท้
ปลาค่อ
ค่อบ่ บรรยากาศของเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฟ้าแจ่มแจ่มใจ แจ้งจ่างป่าง ฮะ
สองแดดนะ
สองแดดและสองทางมื้อเกี่ยว
ขอเห็นยังซ่านมันคือ
มาทางนี้ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตำบักหุ่ง แกงปลา อันนี้ก็มีปิ้งปลาแห้งพี่น้อง ปิ้งปลาแห้งแล้วก็ปิ้งขาไก่ เนี่ย ปลาเปียกก็มีนะพี่น้องเนี่ย ปลาเสื่อม
บ่ได้แนวแซ่บมาสู่ย่ากินนะพี่น้องเอ้ย มีแต่มากินนำย่า
แซ่บนำกัน เดี๋ยวแกง ถ้าแกงปลาบ่เนี่ย
แม่น
จักหน่อยพี่น้อง รอแกงปลาก่อน
รอแป๊บ
งัวน่ะไปเบิ่งแล้วงัวแฮแล้วไปมันโหลดแล่นมันโหลดยืดแล้วแบบโอ้เรา
แกงปลาพี่น้อง
ได้ดีกันนะ
ใส่บวบใส่อันนี้ แกงปลาค่อ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง
มันเข้าใส่รถไถมา มันแม่นงัวตัวนี้อยู่บ่วะเนาะ
คนละตัวบ่จักติ
เออ
ถามเขาอีก แม่นตัวนี้อยู่บ่ อันขายให้เขาอีกติ
เอา เราไปเอาแล้วบ่ บ่ อันนั้นแล้วนะ
ไปหากูเอาไปสองเถื่อ
หมวกหั้นนะ
ไป
ไป
เรียบร้อยพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวเช้านำกันพี่น้อง สู่ทุกคน
แกงปลา
ใบกระเทียมกับ
ปิ้ง
ใบขิง
ขาไก่
อย่างละหน่อย
ปลา
มาเด้อเอ้ยเด้อ กินข้าวเช้านำน้องเด้อเพิ่น ข้าวเช้าแซ่บๆ คืออยากโพข้าวเฮาก็เด้ เย็นบ่
อุ่นข้าวเย็น
สาวแคทก็บ่
เบิดสองสามมื้อ
สาวแคทก็บ่ไข่นำมาแล้วพี่น้องเอ้ย มาสู่มัดข้าว
มาถึงแต่เช้าเลย
มาแต่เช้าขนาด แต่ว่าซุเพิ่นกินข้าวมาแล้วว่าซั่น เอิ้นมาก็บ่มากินนำ
ได้กินแต่หัวปีแล้วใบกระเทียม
แม่น
ปลูกก็ กูเลยยังบ่ได้ปลูก
<laughs>
เพิ่นปลูกหยัง
จักกูว่าสิลงหนอง กูจะปลูกในเฮือนนี่แน่ อยากหว่านผักหอมมากิน นี่ได้ยังบ่ได้หามาลัก กูก็สั่นใส่ห้องปลาดอน นานหนึ่ง
นานเลย
เจ้าสิปลูกหลายบ่นี่
สิปลูกเอาจักหน่อย หว่านแหะหัวมัน ปลูกบ่ได้ มันบ่ทันมีแนวดอก
หอมนะ
ลูกขาย เพราะว่าลูกชายเอาไปปลูกทิ้งมันก็บ่ได้ ลงมาหาอยู่บ่ อยู่ค่ะ ก็บ่บอกแม่ว่าจะปลูก
โอ้ย แต่มากาแก่นพี่น้องเอ้ย
แซ่บแฮง
แซ่บแฮง ถูกแฮงก็บ่ได้ มันฮ้อน
ร้อนหวานแต่เฮิงมันจะกินนะ
เริ่มเตรียม
ดินมันโน่นเนี่ย เอามันดินลุก
แม่นแล้ว
มันจืด ฝนตก มันจืด ฝนตกแล้วมันสิบ่ได้
ดินต่ำเนาะนะครับเนาะ
กันหว่านจะงามนะ บ่อนดินพุ่น
อากาศแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้สิมีลมหรือว่าตอนสีสวยๆนะ น้อยๆไปโรงเรียน ก็เลยบ่ได้มานำ
เดือนหยังก็เฮาไปเกี่ยวข้าวกับฟองเดือนอะ
แม่นเดือน 12 บ่
แม่นเดือน 12
เดือน 1
หึ เดือน 1 เนาะ
เพราะว่ามันเป็นเดือนธันวานะ ปลายพฤศจิกนะ ต้นเดือนธันวา ครับ เป็นบ่เทียม
เนาะ
ทำได้ร้อยมันถูกกับปลาคอ
อ้าว
โคตรเนาะ
แขวหักพี่น้องเอ้ย
ยืดออกไว้คือ
กูไปเลือก
ครัวโลด
ตัวเก็บ
มันยั่งแขวข่อย บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้อง แขวบ่ได้เบิดย้อนหยังดอก เบิดย้อนหิน <laughs> บ้านเราเทื่อละหน่อย บ้านเทื่อละหน่อย เทื่อละนิด หมด ไก่กำลังหาห้างช่วงนี้ ไก่ได้กินข้าวใหม่
ก็ดีได้ไข่นะ บ้านบาทเดียวลุงดอนเพิ่น
ตัวนี้
เลือกเอาแล้ววะ เลือกเอาแต่ตัวใหญ่มัน
น้ำคือบ่หลายน้องเรา น้ำบ่หลายแต่เก่าน้ำหลาย
เป็นเขาก็ได้บ่เป็น
มันฝนตกบ่แห้ง มาเทื่อละหน่อยเนี่ย
มันเลยบ่ได้
มันเลยบ่ได้ เข้ามานำให้หน้าเรามีเราเป่งเขาได้ นำให้หน้าเราลาย
กินอะไรนะ
บ่ คันละจูบเขานำในไก่
ไปกินพี่น้อง
บ่จูบ กินง่ายน้องเรา
แม่นแล้วมันบ่กว้าง
ลุงเขาไปซื้อมองไปกินดอก กินนี่นะ
มา อยากกินบ่สิลงเบิ่ง แหสัตว์ลงโลด เขาไม่เล่นครับ ปลาขาวกับโอ๊ต
เพราะมันก็เข้าปลาขาวแล้ว ขนาดมองยังว่ากลาง น้ำลายต่อเพื่องผม ถ้าพ่อจะเฮ็ดตะกี้ เราแหแล้ว สองพื้นสามพื้น เราไปกางไว้ แล้วก็ไปไล่ มา อันนี้น้ำเป็นหนองเป็นวังอยู่ลุ่มแห้งแล้ว
นี่ก็มันแล่นก็มาปลาขาวแล้ว
อยู่ปลาขาวพี่ชวดๆ อยู่ ลุงดอนแล้วไปนั่งเศร้า โอ้ เจ้าว่าปลาเจ้าบ่หลายคน ชวดๆ เราอะ
ปลาค่อน้อยเนาะ
ปลาค่อน้อย
เสียงมันเพราะ
ปลาค่อมันหลาย
ทำแบบลูกขี้ลูกคอเนี่ยครับ เสียงเพราะมันบ่ใหญ่
ตัวใหญ่อยู่ทั้งคัน บอกจุกจุก
กินข้าวแล้วก็สิไปลุยพี่น้องเอ้ย มัดข้าว
สิหมดอยู่ประมาณพันพุ่นนะเขาว่าพันเส้นตอกนะ ให้สิบ่กว่า
บ่ได้เอามาเติมอยู่บ่ซะตอก
ไม่ได้ไหม
เอามาเลยบ่พอ
แซ่ตัวจะเอามาบ่หรือว่าแซ่ตัวเก่า
หนาเติบไว้เขา ตัวเก่า มันขึ้นมันมาแล้ว
แซ่ตะกร้าแน่นะ
หาให้ก็ได้เป็นรถเนาะ
เหลือรถได้หา
เขาไปห้องรถให้รถเดียวเลย
ให้เขาไว้หน่อยเนี่ย
ตะกร้าจะรถขวดหนึ่ง นี่สินักอยู่เขา บาง เขาไว้ใส่ปุ๋ย
เราแก่บ้านเนี่ย
ก็คุ้มก็นี่เขาจะไปมัดเขาให้เขารับจ้าง
ไป
บ่ได้มาใครจะ ตอกสูงเป็นผู้ตัด
ไปกันเฮ็ดกันพี่น้องปีนี้ ตัดหลาย ผู้บ่เคยตัดก็ตัด
กอกสูงตัดเป็นได้ กอกมันเนาะ กอกมันเนาะ
เขาเจ้าก็ตัดหลายปีแล้ว
ก็เคยไปอยู่ฟาร์มงัวเด้ ก็ตัดหญ้าตัดยูง
เฮาบ่เคยแล้วก็ว่า คือว่านะ ไป ปุ๋ยบ่
เพลงเนาะ
แม่นอยู่บ่เพลง พอน้องเดือนพี่น้องเอ้ยมาแล้ว กินข้าว
เลย
เอามา ปั้นแล้ววะ
ปั้นแล้ว
กับหยังอ่ะ
กับสมหมู
อาหารดีแล้วข่อย ตำบักหุ่ง
ไม่มีทาง
ฮะ
เรียบร้อย มัดแล้ว
ยัง บ่ใครก็นั่งถ่าอยู่นะ ตูบอยู่
โอ้ เมียเอาลูกเบย
แม่น เอาลูก ไปเฒ่า เอาลูกไปซอย เนี่ยเขาไปซอยเฮ็ดเด็กเขา
แต่ไปก็
งานแจก
อยู่น้องแต่อยู่นามง
งานนามงแล้วในใกล้ๆ อันนี้
เออ
ใกล้กัน แจกไม่เยอะใช่ปะ
คนหนึ่งพ่อลูกคนหนึ่งแจก สังฆทานคือในบ้านสังฆทาน เอาลงมา
เป็นหมอดเลย
เป็นหมอดหมอดเนาะ
ไม่ได้เรื่องเนาะ เหมาะกินเลย
ถูกแล้วกูหายาใส่ ใส่แสลงนะ สิเขาหูมัน มันเดียวแล้ว มันสิ
โอ้ เอาแต่เช้าอยู่พี่น้อง
กูบอกกูแต่เฮิงเลยนะ บอกมึงห้ามด่า อย่าบอกใคร เออ
เอาไปแจก
บ่เอาหรอก เอาแบบ
จะไปต้องใช้ทำงานไปแล้ว
ลาพี่น้องเอา ขอบใจหลายๆ พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อนที่ติดตาม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำบายดี